คุณผู้ชมคะเรื่องของการลักลอบค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาได้กลายเป็นกรณีฟ้องร้องในประเทศไทยนะคะเมื่อเว็บไซต์ภูเก็ตหวานได้ถูกกองทัพเรือฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทเพราะว่าเว็บไซต์ข่าวที่จังหวัดภูเก็ตนี้ได้นำข่าวของเว็บไซต์รอยเตอร์สมาเผยแพร่ต่อนะคะโดยรอยเตอร์สได้ระบุว่าบุคลากรของกองทัพเรือบางส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบค้ามนุษย์ล่าสุดศาลได้เลื่อนวันรับฟังคำสั่งพิจารณาคดีนี้ว่าจะฟ้องหรือไม่ค่ะ จากกรณีที่ทางกองทัพเรือภาคที่ 3 ฟ้องหมิ่นประมาทผู้สื่อข่าวชาวออสเตรเลีย 2 คนและผู้สื่อข่าวคนไทย 1 คนของเว็บไซต์ภูเก็ตหวานกรณีที่เสนอรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์สผ่านเว็บไซต์ว่าทหารบางนายเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์โรฮิงญาซึ่งหลบหนีจากพม่าเข้าไทยโดยถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดจริงจะต้องโทษจำคุกฐานหมิ่นประมาท 2 ปีและอีก 5 ปีสำหรับการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ นายอลันมอริสันและนางสาวชุติมาศรีดาเสถียรบรรณาธิการของเว็บไซต์ภูเก็ตหวานไปรายงานตัวที่สำนักงานอัยการจังหวัดภูเก็ตตามกำหนดเพื่อรับฟังการพิจารณาฟ้องร้องคดีล่าสุดมีการเลื่อนฟังการพิจารณาคดีเป็นวันที่ 17 เมษายนแทนค่ะ
ซึ่งทางเบื้องต้นเนี่ยเรายืนยันว่าเราจะไม่ขอประกันตัวเองนะคะ ตรงนี้เพื่อเนื่องจากว่าเราไม่ยอมรับกับกฎหมายตรงนี้ เราเชื่อว่าทางกองทัพเรือเป็น องค์กรที่ดี แต่กลับใช้กฎหมายที่ไม่มีความสมบูรณ์ ซึ่งมาตรา 14 วงเล็บ 2 มีความกำกวมมากนะคะ ตรงนี้เราก็มาใช้กับผู้สื่อข่าว ซึ่งดิฉันมองว่ามันเป็นการคุกคามเสรีภาพของผู้สื่อข่าวโดยตรงค่ะ
ทางด้านนายกสมาคมชาวโรฮิงญาแห่งประเทศไทยระบุว่าสถานการณ์ชาวโรฮิงญาณขณะนี้อยู่ในขั้นที่เลวร้ายมากเพราะว่ายังไม่มีการแก้ปัญหาที่ชัดเจนอยากให้นานาชาติช่วยกัน ช่วยเหลือคนโรฮิงญาด้วย
Lack of food, lack of the some sorts of the fundamental rights and the items. And especially this week, the
โดยนายกสมาคมคนโรฮิงญาแห่งประเทศไทยก็ระบุว่าอยากจะขอบคุณประเทศไทยนะคะที่ผ่านมาได้ให้ความช่วยเหลือมาตลอดโดยเฉพาะในช่วงที่คนโรฮิงญาพยายามหลบหนีเข้าประเทศโดยเป็นความพยายามหลบหนีการสู้รบที่เกิดขึ้นที่รัฐยะไข่ประเทศเมียนมาค่ะ
doctor.